ครับ ฝูงบินต่ำเราก็เหลือประมาณ 5 ไร่นะครับ 4 งานครึ่งๆ นะครับ ก็ฝูงบินต่ำมาสี่ลำ เนี่ย อันเนี้ยตัดได้ 4 วันนี้ สูงขนาดนี้แล้วใช่ไหม ตัดได้ 4 วัน สูงขนาดนี้ งานนั่นก็เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือนิดเดียว ไม่เยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวตัดเสร็จบางทีก็จะได้ตัดหญ้าให้น้องบัวด้วย ผู้ช่วยตุ๊กนี่ น้องไอ้ติ๊ก มันมาตัดนั่นน่ะ มันตัดได้เกือบเสร็จ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ร่ม เดี๋ยวก็แดดออก ขอบคุณนะครับผม